อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตารางเวลา event ในเกม Once Human กันนะเฮ้ยไม่ใช่รูปนี้นะ ไม่ใช่รูปนี้ อันนี้รูปป้ายรับจ้างผมนะฮะ อ่ะมาพูดถึงตารางเวลากันดีกว่านะฮะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรยังไงบ้าง ตารางเวลาเนี่ยเรื่อง reset กล่องก็คือเวลาที่เราวิ่งเก็บ map นะฮะวิ่งเก็บ map วิ่งเก็บ map กล่องมันจะ reset เวลาไหนบ้างกล่องเวลา reset เวลาตี 3 7โมงเช้า11โมง15นะหรือบ่าย3หรือแล้วก็1ทุ่มแล้วก็5ทุ่มนี่คือตารางเวลา reset กล่องนะครับสมมติว่าผมเก็บของเสร็จแล้วปุ๊บพอถึงสัก 11โมงสมมติ 11โมงละไปวิ่งเก็บกล่อง ถ้าเกิดกล่องไม่รีให้เรา re login ก่อนรอบหนึ่งแล้วกล่องมันจะรีนะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะ ต่อไปเวลา reset กล่องอันที่2นะฮะ AirDrop AirDrop เนี่ยก็คือเป็นของเซิร์ฟ PVP นะฮะเซิร์ฟ PVP นะฮะ AirDrop ก็คือมันจะเริ่มตั้งแต่7โมงเช้านะทุกๆ1ชั่วโมงคือ 7.00 AirDrop มาละ 8.00 AirDrop มาอะไรเงี้ยฮะมันทุกๆ1ชั่วโมงเนาะก็เลยทำเวลาเป็น 7.00 ถึง 23.00 23.00 นี่คือ AirDrop ไม่มาแล้วนะฮะนี่คือหมดเนาะสำหรับ AirDrop ของเซิร์ฟ PVP นะ Highway Pursuit <coughs> Highway Pursuit เนี่ยตอนนี้เท่าที่นั่งนับเวลาได้ก็มีแค่2ทุ่มเวลาเดียวเนาะเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีเวลาอื่นมาอะไรเงี้ยจะอัปเดตเพิ่มเรื่อยๆหรือมีอีเวนต์อื่นมาก็จะอัปเดตเรื่อยๆให้ Cargo นะฮะรถ cargo cargo ก็ไอที่มันเป็นรถบรรทุกมาแล้วเรายิงรถ แล้วก็จะมีคนติดหัวแมงกะพรุนอะไรเงี้ย มีหมด 4 ช่วงเวลานะฮะคือ 10โมงเช้าบ่าย2 5โมงครึ่งแล้วก็3ทุ่มนะฮะทั้งหมด 4 เวลา ก็ใครที่เล่น cargo ก็อีเวนต์เวลาตามนี้เลยนะครับ Spoutlet Conquest นะมาทุกวันอังคาร วันพฤหัสและวันเสาร์มา 2 เวลานะฮะคือบ่าย3กับ1ทุ่ม2 เวลา นะครับนี่คือตารางเวลาอีเวนต์นะก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็แคปรูปตารางเวลาอีเวนต์เนี่ยเอาไปใช้ได้นะฮะก็สรุปตารางเวลาแล้ว ก็เรื่องเวลา reset กล่องนี้ต้องขอบคุณน้องที่มานั่งดู stream ผมนะเขาคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพี่ตารางเวลา reset กล่องเนี่ยอันนี้ก็ได้มาจากน้องใน stream ก็ขอบคุณมากเลยฮะส่วนเวลาของ cargo กับ Highway Pursuit กับ Spoutlet Conquest นี้ได้มาจากคนใน clan นะครับ AirDrop อันนี้คือไม่ต้องพูดถึงทุกคนรู้กันดีกันอยู่ว่ามาทุกๆ1ชั่วโมงเนาะก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ให้ข้อมูลกันมาแล้วแอดเมลก็ทำสรุปไว้ให้แล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยแคปรูปเอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันขอบคุณทุกๆข้อมูลที่ให้กันมาฮะถ้ามีอะไรสงสัยยังไงคอมเมนต์ถามแอดเมลได้เลยนะครับ อยากให้ทำคลิปไกด์อะไรยังไงก็บอกแล้วกันครับ แค่นี้ครับบ๊ายบาย